ฉันจะทำให้ความปรารถนาของเธอสมหวัง แม้ว่าจะต้องทำร้ายคนอื่น หรือจะต้องทำร้ายตัวเองก็ตาม เพราะอย่างนั้นฉันขอร้อง หากความปรารถนานั้นเป็นจริงแล้ว ฉันอยากให้เธอ ยิ้มแย้มต่อไป
真実はひとえにカードの裏表解けない。まだめくりめくるめく目まぐるしいステージでその絡まった感情を満足いくまで何回も壊してしまう。運命に手招きされさまようしたわ。何を選んで何を手放し一つになればいいんだろう。なじった手札を晒す余裕なんてないよ。乾いた後悔の海を飲み干す日々は限られた言葉でいつしかの笑顔許してほしいんだろう。うつつを忘れたって構わないよ。だから今は知らないでいたいね。
ไม่อยากจะเชื่อเลยอีโอนะเล่น WIXOSS ด้วย
วิเคราะห์เล่นสนุกมากจริงๆนะ ฉันซื้อ starter deck แล้วด้วยอ่ะ
เอ๊ะ ปกติผู้ชายเล่นกันไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ฮะ
รู้จัง กลับมาแล้วเหรอ
คุณยาย กลับมาแล้วจ้าคุณยาย ไม่เจอกันนานนะพี่
ไงรุโกะ
ยาย
เอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องก่อนสิ
ดูเหมือนว่าตึกนี้จะสร้างเป็นแมนชั่นนะ ยายเป็นฝ่ายชนะ
โอ้ยนึกว่าเป็นบริษัทซะอีก ต้องล้างอ่างอาบน้ำตั้งสัปดาห์หนึ่งแน่
<laughs> ไม่ว่าสร้างเป็นตึกอะไร ก็เป็นเสาต้นใหญ่เหมือนกันนะ
เสาต้นใหญ่เหรอ
พอสร้างเสร็จ จะเหมือนมีเสาต้นใหญ่ปักในซอยตรงโน้นเลยใช่ไหมล่ะ
เสาเหรอ โอ้
แล้วหลังจากเสานั่นปักลงไป ยายรู้สึกว่าเมืองนี้อาจจะหายไปทั้งเมืองก็ได้
สำเร็จ เฮ้ยด่านที่ยายสร้างขึ้นเองนี่หินชะมัดญาติเลยอะ
<laughs> จะกินข้าวกันหรือยังล่ะ
เดี๋ยวรูช่วยนะ
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้เองพักให้หายเหนื่อยก่อนเถอะจ้า
นั่นน่ะสิกระเป๋ายังโยนทิ้งอยู่ที่เดิมเลยเอาพลาดจนได้
สมน้ำหน้า เอ้ย เหม็นจังพี่ไม่ได้ถอดถุงเท้าก่อนเข้าโต๊ะโคทัตสึเหรอ
ดีนะดีนะดีนะ
อย่านะเดี๋ยวเป็นฮ่องกงฟุตกันไปทั่วหรอกไปช่วยยายดีกว่า
พอพี่ชายอยู่ด้วยแล้วเจียวจ้าวดีจริงๆนะ
แต่เหม็นๆนี่ไม่เอาด้วยนะ
เธอเนี่ยรักพี่น่าดูเลยนะ อุตส่าห์ตามมาส่งถึงที่นี่เชียว
ไม่ใช่นะชานมที่รูชอบมีขายที่ตู้กดน้ำตรงหัวมุมตั้งห่างเล่า
รุโกะอย่าทำให้ยายเป็นห่วงมากนักล่ะรู้ไหม
เป็นห่วงเหรอ
ยายบอกแล้วล่ะว่าตั้งแต่ย้ายโรงเรียนมาเธอยังไม่มีเพื่อนเลย
รู้นะไม่จำเป็นต้องดันทุรังหาเพื่อนหรอก
เธอไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับเรื่องนี้อยู่แล้วพี่ไม่ห่วงหรอก แต่ว่ายายน่ะ เป็นห่วงเธอมาตลอดเลยนะ อันนี้
อะไรนะ
รับไปสิ เพื่อนที่ทำงานพิเศษแนะนำมา เห็นว่าการ์ดเนี่ยกำลังฮิตในหมู่เด็กผู้หญิงชั้นมัธยมอะนะ
เคยเห็นเพื่อนในห้องเล่นอยู่เหมือนกันนะ
เธอก็ใช้ไอ้นี่แหละแทรกเข้าไปกลางวงคนอื่นเลยมีกึ๋นหน่อย
ดูทำให้ยายต้องเป็นห่วงจริงๆเหรอ
พี่ไปก่อนนะ
หนาวใช่ไหมจ๊ะ
ฮะ
เย็นหนอเย็นหนอ อุ่นหนออุ่นหนอ
เออ เออ คือหนูไปทบทวนบทเรียนก่อนนะ
เออ
เรื่องเพื่อนเนี่ย ตัวเราจะยังไงก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทำให้ยายเป็นห่วงแล้วก็ การ์ดที่มีชื่อเรียกว่าลูริกจะกลายเป็นตัวตนอีกคนหนึ่งของผู้เล่น อันนี้ละมั้ง ฮะ น่ารักจัง เฮ้อเมื่อถึง turn ของผู้เล่นการ์ดใบนี้ เสียงก็น่ารัก เอ๊ะ ฮะ โอ๊ย
รู้จังโอ้ตายตายตายมีอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้ยคุณยาย
อ๋อ
โอ้ย
อ้าวหงายหลังก้นกระแทกเหรอรู้จัง
เฮ้ ยายไม่ได้ยินเสียงนี่เหรอ
เสียงเหรอ
ฮะ เฮ้ นอกจากรู้แล้วไม่มีใครได้ยิน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะ เดี๋ยวจะอ่านหนังสือแล้วออกไปเถอะยายไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะ
รู้จัง
นะนะ อากาศมันหนาวแช่น้ำร้อนให้ท่วมไหลเลยนะยาย
โอ้ จ้าจ้า
เฮ้ย ราตรีสวัสดิ์ ไม่นะ จะหายไปแล้ว อย่าลบทิ้งนะ โถ่เอ้ยเพราะเธอทำเสียงแปลกๆแท้ๆเลย เธอเป็นใครกันแน่นะ ทำไมการ์ดถึงพูดได้ล่ะ Battle เนี่ย คืออยากแข่งการ์ด battle เหรอ อืม
อร่อยเนาะ
อืมนั่นน่ะสิ
อย่ากินมากเดี๋ยวอ้วน
กลัวซะที่ไหน
อ๋อฮะ
ไม่มีใครจีบอย่ามาว่าฉันนะ
เฮ้ย กินได้ที่ไหนเล่า เธอเป็นกระดาษนะ ขืนคิดอุด้งก็เปียกมาพอดีอะสิ อืม ถึงบอกอย่างนั้นก็เธอ ไม่ค่อยกล้าชวน เท่าไหร่แฮะ ฮะ แต่ว่าการ์ดของกลุ่มนั้นไม่เห็นพูดได้แบบเธอเลยนี่นา เพราะอะไรเนี่ย
เจอตัวจนได้
เอ๊ะ ฮะ
เธอน่ะเป็น Selector ใช่ไหมะ
Selector อะฮะ
เจอลูลิกแล้ว
เฮ้ เธอมองเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงด้วยเหรอ
แน่นอนสิ เพราะฉันก็มีลูริกเหมือนกันยังไงล่ะ
เอ๊ะ
คุณฮานายะไง
ฉันมาแล้ว
ฉันมาแล้ว
เออ ไม่มีคนอยู่พอดีเลย
การ์ดของเธอที่ชื่อคุณฮานาโยะเนี่ยไม่เหมือนกับเด็กคนนี้เลยนะ พูดเป็นคำด้วยอ่ะไม่เห็นส่งเสียงแปลกๆเลยอ่ะ
คุณรูโกะสินะ เธอก็ได้ยินเสียงคุณฮาเนโยะเหมือนกันใช่ไหมะ
เฮ้ เธอไม่ได้ยินเหรอ
ก็ฉันไม่ใช่ Selector นี่นา ต้องให้ยูสกิคอยบอกถึงจะรู้ว่าคุณฮาเนโยะพูดอะไรเนอะ
Selector เหรอ
ฉันอธิบายให้ฟังเอง Selector หมายถึงผู้เล่น WIXOSS ที่สู้โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นเด็กสาวนิรันดร์
นิรันดร์
ถ้าชนะ battle Selector จะได้เป็นตัวเองในอุดมคติ และนั่นก็คือเด็กสาวนิรันดร์ไงล่ะ
ความปรารถนาจะเป็นจริงเหรอ
ก็ประมาณนั้นละมั้ง
ถ้าจะพูดจริง ๆ ก็มีจุดที่ผิดอยู่นะ มันคือการเป็นตัวเองที่สามารถทำให้ความปรารถนาสมหวังได้มากกว่า
ตัวเองที่ทำให้ความปรารถนาสมหวังได้
การที่ความหวังหรือความฝันเป็นจริงนะมีแค่ในจินตนาการเท่านั้นแหละ แต่ว่าการนี้จะทำให้มันเป็นไปได้ ถ้าอยากให้เป็นจริงจะต้องชนะ battle ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เป็นเจ้าของ deck ที่รูริกมีความนึกคิดเป็นของตัวเอง มีเฉพาะเด็กสาวที่ถูกเลือก หรือ Selector เท่านั้น ช่วงนี้พวกผู้เล่นที่มีชื่อเสียง อย่างดาราหรือนักกีฬาหญิง จะชอบบอกกันว่าตัวเองเล่น WIXOSS อยู่ แต่นั่นเป็นการตามหา Selector โดยประกาศว่าฉันมีรูริกต่างหาก
เฮ้
แต่มีหนึ่งเรื่องที่เธอห้ามลืมเด็ดขาด ถ้าแพ้ battle 3ครั้งเมื่อไหร่ จะหมดคุณสมบัติเป็น Selector ทันที
คุณสมบัติเหรอ
พอแพ้3ครั้ง พวกฉันก็จะหายไป ความปรารถนาของพวกเธอจะไม่มีวันสมหวัง โลก WIXOSS ที่เดิมพันด้วยบัลลังก์เด็กสาวนิรันดร์จะปิดตัวลง
ขอบคุณมากนะ คุณฮานาโยะ เอ้ารุโกะเรามา battle กันดีกว่า
แต่ว่าฉันไม่มีความปรารถนาอะไรเป็นพิเศษเลยนะ
เอาน่าเอาน่าเธอไม่ต้องมีความปรารถนาอะไรก็ได้ ขอแค่ battle พอ
Battle Battle
ดูสิเขาอยากสู้ใจจะขาดแล้วนะ สักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรแล้ว
นั่นสินะ
สำเร็จ
ยูสกิเขายังไม่ทันรู้กฎเลย จะให้ battle เลยเนี่ยนะ
ห้ามเห็นใจทั้งสิ้น ฉันจะลุยให้เละในตอนที่ยังไม่รู้กฎซะเลย Open
ที่นี่มันอะไรกันฮะ คือ Battle Battle เหรอ ฮะ คุณยูสกิ คุณฮานาโยะ
เยี่ยมเลย ฉันได้เล่นก่อน เอ้า ต่อไป turn รูโกะแล้วนะ
เธอเหรอ ถึงจะพูดแบบนั้น
ได้ยินหรือเปล่า
คาสกิ
ทำไปตามกฎนั่นละอัญเชิญซิกนี่ก่อน แล้วเรียกชื่อลูริก หลังจากนั้นก็โจมตี
นี่นาย คาสกิ ไงนายไปอยู่ข้างเดียวกับรูโกะล่ะ
ข้างนอกนะไม่ได้ยินเสียงพวกเราหรอก
เรียกชื่อดูสิ
ชื่อเหรอ เออ เธอ ทามะ
ทำไมชื่อทามะล่ะ
ฮะ เพราะว่าเสียงเหมือนแมวที่ฉันกับยายเคยเลี้ยงเมื่อนานมาแล้วนะ ทามะ ฉันจะลองดู เลเวล 1 Glow อัญเชิญซิกนี่ ทามะโจมตี
เฮ้ย
ทามะ นี่หายไปแล้ว มันหายไปแล้วนะ นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่เป็นแค่เกม พอสู้คราวหน้าเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมเอง
เป็นเหมือนเดิมอ๋องั้นเหรอ
เจ้าคาสกิยุ่งไม่เข้าเรื่อง ปล่อยให้ไม่รู้กฎไปฉันก็ได้อ่านสบายๆแล้ว
ยูสกิก็ได้ยินใช่ไหม
เอ๊ะ
ฉันคิดว่าทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ battle น่ะ ต้องสู้กันอย่างใสสะอาดยุติธรรมสิ ยิ่งถ้าเป็นการ battle ที่สามารถทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้แบบนี้
เลเวล 3 Glow
Battle สนุก
ทามะ
เอาอีก Battle
ทำไมมือใหม่หัดเล่นถึงเก่งขนาดนี้ล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
เอ๊ะยูสกิ เธอจะยอมแพ้เพราะเรื่องแค่นี้เหรอ
คุณฮานายโยะ
น่าสมเพชชะมัด เธอบอกว่าอยากได้คาสกิเป็นของตัวเองไม่ใช่หรือไง
เธออย่าพูดเรื่องนั้นขึ้นมาสิคุณฮานายโยะคุณฮานายโยะ
เจ้าสองคนรีบกลับมาแล้ว
ฮะ
พวกเธอมัวทำอะไรกันอยู่ หมดพักเที่ยงแล้ว รีบเข้าห้องเรียนเร็วๆเข้า
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง การแข่งเมื่อกี้ผลเป็นไง
กรณีที่มีปัจจัยภายนอกทำให้ battle ต้องหยุดชะงัก จะไม่มีการนับว่าแพ้ ถือว่าโมฆะไป
ค่อยยังชั่ว
เรื่องเมื่อกี้
ไปกันเถอะคาสกิ
ไว้เจอกันใหม่นะ
แบบว่ายังไงก็ไม่รู้เนอะทามะ อ้าว หลับปุ๋ยมาตั้งแต่พักเที่ยงเลยแฮะ จะดูกี่ทีก็น่ารักจัง ทั้งที่น่ารักขนาดนี้
การ battle ต้องใช้แรงกายด้วยนะ
ฮะ ฮะ
ส่วนใหญ่หลังจบ battle ก็หลับกัน คุณฮานโยะด้วย
คุณยูซึกิ อ้าว คาสกิคุงไม่อยู่เหรอ
ถึงเป็นคู่แฝดก็ไม่เห็นต้องตัวติดกันสักหน่อยนี่ นี่ เธออย่าบอกเรื่องนั้นให้ใครรู้จะได้ไหมอะ
เรื่องไหนเหรอ
เธอนี่ยังจะทำไขสืออีก
แล้วเรื่องอะไรล่ะ ฮะ เออ ถ้าไม่รังเกียจ มาบ้านฉันไหม
เพื่อนของรูจังเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ให้เขามาเที่ยวบ้านเราได้ไหมคะ
ยายต้องออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ ทานข้าวเกรียบได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อ
อะไรกัน <laughs> งั้นเหรอ ให้สรุปว่าเธอไม่ได้ยินจริงๆสินะ
อ๋อ คิดว่านะ
เฮ้ยไม่น่ากลัวไม่เหนื่อยฟรีเลย
แล้วเรื่องที่ไม่อยากให้ฉันรู้คือความปรารถนาของคุณยูสกิใช่ไหม
ฉันอยากทำความปรารถนานี้ให้เป็นจริง ถ้าใช้วิธีปกติถึงพยายามให้ตายยังไงก็ไม่มีทางเป็นจริง เป็นความปรารถนาแบบนั้น
คุณยูสกิ
แต่พอเจอวีครอสกับคุณฮานายะมันทำให้ฉันรู้ว่าปาฏิหาริย์ที่เหมือนเรื่องโกหกแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นฉันก็เลยเชื่อมั่นน่ะฉันจะเป็นเด็กสาวนิรันดร์ด้วยปาฏิหาริย์ของวีครอสแล้วทำปาฏิหาริย์อีกอย่างให้เป็นจริงให้ได้
ปาฏิหาริย์ที่การ์ดมอบให้ อ๋อ งั้นเราสู้กันอีกครั้งก็ได้นะ รอบนี้ฉันจะยอมแพ้คุณยูสกิเอง เพราะฉันไม่สนจะเป็นเด็กสาวนิรันดร์อยู่แล้วอะเพราะงั้น
ไม่เป็นไรไม่ต้อง ถึงสมหวังขึ้นมาจริงๆแต่ถ้าโดนคาสกิเกลียดขี้หน้าก็เท่ากับไม่สมหวังนั่นแหละ
เอ๊ะ หมายความว่ายังไงอะ
เปล่า
ขอยายเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ
เอ๊ะ คุณยาย
พวกเด็กๆน่าจะชอบกินอะไรแบบนี้มากกว่าข้าวเกรียบกันนะนี่อ่ะ
ว้าว เค้ก ทาร์ต มาการอง บาวารัวส
ว้าว
ยายคะ เยอะขนาดนี้กินไม่หมดหรอกค่ะ
ขอทานเลยนะคะ อร่อยรสชาติเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะอร่อยไปหมดทุกอย่างเลย
ดีแล้วล่ะจ้ารู้จังเพื่อนหนูคนนี้เป็นคนดีจังเลยนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เติมพลังเรียบร้อย งั้นฉันกลับละ
ไว้เจอกัน ยังไม่รู้เรื่อง เกี่ยวกับวิครอสเท่าไหร่เลย รู้สึกตัวอยู่นิดๆเหมือนกัน แต่เมื่อกี้คุณยายเขาดีใจด้วย เพราะเธอแท้ๆเลยนะ
รู้จังกับข้าวเสร็จแล้วจ้า
อ๋อค่ะ คือว่าคุณยาย หนูมีอะไรให้ดูด้วยล่ะ
หืม
ที่จริงแล้ว หนูมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นมา อีกคนหนึ่งด้วยนะ ชื่อทามะแหละ
時計仕掛けの影にうなずいたら終わりのドアが開き始まる闇。危うい答えそこに見え隠れる。今日の祈りは明日タブーになる。天と地を映す逆さまの迷路、回り出した歯車、人混みの中で耳を澄ましたら魂を招くあの鈴の音響く空へ。無限の果てまでも進むしかない。自分で選んだ未来だから届かないまっすぐも揺れるかげろう、いつか取り戻す笑顔の場所。
ช่วย battle
จะแพ้ใคร ไม่ได้เด็ดขาด
ทามะ
กับฉันหน่อยนะคะ
อุราโซเอะอิโอนะเหรอ
รบกวนด้วยค่ะ
การพบเจอนั้นคือยาพิษ